มวยคู่ที่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยรักกี้บันเทิงครับ ปะทะเดือดกับเริฟอินภูทานรีสอร์ทในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยรักกี้บันเทิงสิบเก้าปีจากจังหวัดสงขลาครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเจ็ดสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบหกสิบกิโลกรัมปล่อยๆเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวอาวุธหลากหลายเหลี่ยมตัวดีครับอยู่ในมนต์คาถาของสีเสื้อสีข้างคนจัดเกียรติเพชรครับ ฟอร์มนั้นสดเหลือหลายครับสมาชิกแม้จะห่างเหินเวทีไปนานนะครับในสามฟอร์มหลังนั้นชกอยู่ที่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำครับชนะคะแนนขุนโด่งสอแสนรักชนะคะแนนฮาดิสสอจิตสนองชาติมาชนะคะแนนฉรามเพชรสอราชภูมิทั้งหมดนั้นในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ วันนี้ปรับเวทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปะทะกับเริฟอินภูทานรีสอร์ทเด็กหนุ่มยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรสูงยาวลอยกว่าร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบหกสิบเอ็ดกิโลกรัมปล่อยๆเป็นมวยซ้ายฝีมือฉกาจฉกรรจ์ครับสมาชิกระยะประชิดนั้นถือว่ามีหมัดศอกคมเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นมวยไม่ชอบหมัดไม่ชอบศอกด้วยเช่นเดียวกันครับฟอร์มของเขาแพ้น็อกยกที่สองพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์แล้วก็มานะครับนะแพ้น็อกยกที่หนึ่งให้กับเซียนเปาโลมวยจากอิตาลีและนี่ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับขุนโด่งสอแสนรักซึ่งทั้งคู่นั้นก็ชนะคะแนนหรือว่าชนะน็อกขุนโด่งมาด้วยกันทั้งคู่ครับสมาชิกวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีนะครับนะฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนั้นถือว่ามาเยือนช่องเจ็ดสีอยู่เป็นประจำ และก็แสดงฝีมือไว้ดีครับชนะตลอดครับสมาชิกแล้ววันนี้ถังจะแตกหรือไม่อย่างไรจะมีอะไรในกอไผ่หรือไม่อย่างไรเพราะว่าจากทีมงานเกียรติเพชรสองหนหลังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติพยัคฆ์หรือว่าพันศักดิ์ววันทวีก็ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานครับสมาชิกแม้ว่าราคานั้นจะวิ่งไกลวิ่งดีมากครับสมาชิกราคาแพงสุดท้ายหักปากกาเซียนกันมาสองครั้งสองคราแล้วยังเป็นที่น่าคิดครับสมาชิกแล้วไฟนี้ฉัตรชัยน้อยนั้นจะมาโชว์ฟอร์มสยบตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงนั้นถือว่าอาวุธหลากหลายหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับนะหรือว่าถือว่าหนักแรงกว่านะครับอาวุธจิตหัวใจดีนะครับถ้าทรหดดีอาวุธหลากหลายนะครับนะในขณะที่เริฟอินภูทานรีสอร์ทก็หัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่ครับสมาชิกโดนหนักโดนแรงในชอบทิ้งตัวครับโดยเฉพาะโดนหมัดต่อยท้องต่อยหน้านี่ชอบมีอาการครับสมาชิกนะแม้ว่าอาวุธวงนอกนั้นจะคล้ายคลึงกันครับวันนี้ก็ต้องเข้าไปที่เบื้องต้นนะครับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงครับจะชนะเริฟอินภูทานรีสอร์ทหากไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ